สวัสดีครับ วันนี้กับผมมาที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ มา ดูมาเที่ยว วันนั้นเขามีจัดงาน ปั้นกระเบื้องดินเผาหรือปั้นเซรามิกของญี่ปุ่น ก็น่าจะเป็นวันที่ อาทิตย์ที่ 2นะฮะวันที่ 2 กันยา 2565 นะครับ หรือ 2022 เนี่ย นี่ของเก่ามากนะฮะตั้งแต่ศตวรรษที่ 20 ของเขาอะจำไม่ได้ แต่ก็เป็น100 ปีนะฮะ ถึงขนาดเขาจะต้องเอาเอ็นมาขึงไว้กันมันล้มนะฮะ นี่เป็นภาพถ่าย แต่ในนี้นะฮะในนี้เขาจะ ห้ามถ่ายวีดีโอเด็ดขาดเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ไปเยือน วิดีโอห้ามถ่ายนะต้องขออนุญาตก่อนหรือต้องเสียเงินนั่นแหละ แต่กล้องถ่ายรูปธรรมดาได้ห้ามใช้แฟลชนะครับ แนะนำนะผู้ที่อยากจะไปพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนี่ยกระเป๋านะให้เป็นกระเป๋าสะพายนะถ้าเป็นกระเป๋าสะพายหลังเนี่ยห้ามเข้าเด็ดขาด หรืออะไรก็ตามที่มันดูแล้วรุงรังเนี่ยเขาจะไม่ให้ นำเข้าแต่ของผมอ่ะมันก็ดูรุงรัง แต่ด้วยความว่าเราเป็นคน เหมือนคนอายุมากนะ แต่ผมแค่50 57ยังไม่ถึง60เขาก็เลยคิดว่าเราอ่ะต้องมียูกยาน้ำแว่นตาอะไรเงี้ยก็เลยให้นำกระเป๋าเข้าไปได้ ผมก็สะพายกระเป๋าเข้าไปนะครับ แล้วก็จะอันนี้ก็มาท้ายๆของวิดีโอแล้วก็ เป็นรูปในหลวงเรากับ สมเด็จพระราชินีของเรานะฮะ นี่มาข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะเห็นหน้าวันนี้มีนักเรียนมานี่ผมออกมาจากนอกข้างนอกแล้วนะฮะ แล้วก็จะไปอีกจุดหนึ่ง เพื่อจะ เดินทางไป ดูเรื่อยๆนะถ้าเราวน เขาไม่ได้ให้คู่มือผมมานะเพราะผมเขาไม่ได้เก็บตังค์ผมก็คิดว่าผมเป็นคนอายุมากนะอายุเกิน60ผู้สูงอายุนั่นแหละเขาบอกให้เข้ามาฟรี ก็เลยไม่ได้ใบโบชัวจากเขามา การเดินเที่ยวพิพิธภัณฑ์นะครับ ถ้าเราเดินวนจากซ้ายไปขวาก็จะดูจากยุคใหม่ไปถึงยุคเก่าแต่ถ้าวนจากขวามาซ้ายตามเข็มนาฬิกานะฮะ จะดูจากยุคเก่ามาสู่ยุคใหม่เลยฮะเขาเรียงไว้แบบนี้และส่วนใหญ่จะเป็นห้องแอร์นะฮะห้องแอร์
เออ
เสียงจะเงียบแล้วก็พื้นจะสะอาดมากนะฮะผมไม่รู้เขาจัดการยังไงว่าพื้นสะอาดมากๆนะครับ
ซ่อมอย่างนี้
มีเจ้าที่คอยดูแลทุกห้องนะฮะห้ามซนห้ามเอามือไปจับอะไรทั้งสิ้นนะฮะเขาจะมีคนดู แต่เขาไม่ปรับหรอกฮะถ้าไปจับแต่เขาก็แค่ตักเตือนว่าไม่เหมาะไม่ควรนะครับ ขอให้ทุกคนที่ไปก็อย่าไปจับมันฮะถ้าจับมันจะนี่นะพระพุทธสิหิงค์ ซึ่ง นะ วันนั้นเงียบพอสมควรนะฮะอันนี้ระฆังจากวัดระฆังนะฮะระฆังที่มาจากวัดระฆังนะครับ นะฮะถูกวางตากแดดไว้ตากฝนไว้ทองเหลืองไม่เป็นไร นี่ เป็นศาลาอันนึงเรียกไม่ถูก ผมก็ตามรูปนะอันนี้ตอนนี้เขากลับแล้วไปดูวิดีโอตอนที่ผมกลับผมมาที่นี่ตั้งแต่9 โมงเช้าอ่ะจนถึง4 โมงเย็นเนี่ยตอนนี้เขากลับกันแล้วนะเพราะว่าเจ้าที่เขา บอกให้กลับกันแล้วก็คือ4 โมงเย็นนั่นเองผมอยู่ตั้งแต่9 โมงเช้าอ่ะยัน4 โมงเย็นเนี่ยคิดดูว่าผมอยู่นานแค่ไหน กลับไปแล้วนะฮะอันนี้เป็นวิดีโอกลับมาแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีภาคต่อไปนะฮะเพราะน่าจะมี4 EP ในวิดีโอนี้นะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย